<laughs> มันไปออกข้างบนค่ะ285เลยนะคะเด็กอุตส่าห์ซื้อเบอร์คุณลุงศักดิ์เต็มทรงเลยนะคะ ก็สวัสดีด้วยนะคะ ใช่คุณพี่นภัสสรหรือเปล่า
พหลโยธิน24พหลโยธิน
ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ เกือบเลยค่ะ เกือบเพลินคุยเพลินไปหน่อย ก็ขอบคุณนะคะที่หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เยอะนะคะ ตอนนี้ก็เยอะเยอะนะคะ ค่ะ ลงกันค่ะลงบันไดนะคะ อย่าอีลงลิฟต์นะคะ แต่ว่า ช่วยประหยัดงบประมาณชาติบ้างนะคะ ถึงจะไอ้นี่ก็เถอะค่ะยังไงก็พลังงานของชาตินะคะ เราไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ เราไม่ฟุ่มเฟือย เดี๋ยวก็ได้เวลาไปหาข้าวทานนะคะ เดี๋ยวขอลงบันไดก่อนนะคะ คุยไปลงไปเดี๋ยวกลิ้งค่ะ เดี๋ยวลงแบบอัตโนมัติแบบสไลเดอร์ค่ะ ตุ้งตั้ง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 นะคะ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์กลิ้งก็รู้เลยใช่ไหมคะว่า ตอนนี้เป็นไงวะกลิ้งเร็ว <laughs> เดี๋ยวอีทักทายไหมนะคะ ตอนนี้ก็ คือต้องต่อ รถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์ไปอีกนะคะ60 บาทกว่าเราจะถึงศาลน่ะนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์มาเป็นเพื่อนสาวนุ้ยนะคะคนเลยน่ารักมากนะคะน่ารัก ลงค่ะ นั่งมอไซค์ไปดีกว่าไหมคะนั่งมอไซค์ไปดีกว่า ได้ค่ะ นั่นเลยนะคะ มอเตอร์ไซค์เห็นหน้าสาวนุ้ยแล้วจำได้แล้วค่ะเตรียมตัวขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กัน ด้วยนั้นด้วยนะคะ ศาลรัชดา ศาลรัชดา ไปค่ะ เดี๋ยวค่อยไปทักทายกันหน้าศาลนะคะตอนนี้ก็นั่งรถอยู่นะคะดูบรรยากาศไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปอ่านคอมเมนต์กันค่ะ